สวัสดีค่ะ ช่องเดใหม่เอาช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official มาแล้วพี่น้อง เขามาเลยอีกสองคันค่ะพี่น้อง ไล่กันมา อ่ะพ่อใหญ่ไทยต่อ
โอ้ยแม่ใหญ่นี่ แม่ใหญ่โอ้สุดยอดอีหลีไว้ยายใหม่นี่ แอดมินพ่อใหญ่โกนี่เอา ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทีมรถบัสพี่น้องครับเอาเดินทางมาถึงหมดทุกคันแล้วครับ นำตูดกันมาห่างกันบ่เกิน10 นาทีดอกมันทางมันแล่นบ่ได้ โค้งเยอะ เราไปตั้งหลักอยู่บนแม่ลำไยป๋านุ้ยครับ ครับสำหรับป๋าลาดเท่านี่ครับพอป๋าดากละนำก้นกันละลูกพี่กับลูกน้อง เนี่ย ถ้ามีคนนำหนาแล้วบ่เปิดจี คันบ่มีคนนำแล้วเจ้าเปิดจีอยู่พ่อใหญ่รัฐ มื้อนี้พ่อใหญ่รัฐเสียแซมให้บักบอลปะ บักบอลได้แซม
แล้วมาแล้วเลยขาลอย
เมียละมาราคาลอยเนาะ
ขาลอยแล้วเหยียบคันเร่ง
แม่นแม่นความเจ้า เสียแซม เสียแซมแล้ว มื้อนี้บัก นายบอลได้แซมครับ นายบอลขอเข้าก่อนเพื่อนหน่อยเพื่อมาถ่ายคลิป ถ่ายคลิปเนี่ยบอลว่า ยามใดก็มาแต่สุดท้ายหมู่มื้อนี้ขอเข้าก่อนหมู่แน่ว่าซั่น ถ่ายคลิป อ้าวนั่นจอดด่ากันแล้ว แม่บ่ค่อยอยากจอดหน้ารถพ่อใหญ่แม่ลำไยเว้ย ย่านเขาเหม็นควัน ป๋ารัฐเราค่อยๆคืบคลานเข้ามา ครับ แบบยังคือกันว่าแบบยังว่าแบบสุขุมนุ่มนวลครับ พระเอกเฮาครับพระเอกใหญ่เฮาครับ เอาเบิ่งเบิ่งว่าเราสิไปจังไดบัดนี้ สิเราสิบ่อยากจอดคือหมู่ดอกพ่อใหญ่รัฐ เราบ่อยากจอดคือหมู่เราต้องเลือกดีๆแต่ว่ามื้อนี้เราสิเลือกได้บ่เพราะว่าเรามาสุดท้ายหมู่ เราสิเข้าไส เพราะว่าเรามาสุดท้ายหมู่เราเลือกบ่ได้เราสิเข้าไสเนี่ยเอาพี่น้องครับ เบิ่งลวดลายพระเอกใหญ่เฮาเบิ่งลีลาพระเอกใหญ่เฮาเนาะ เป็นจังได นะครับเอาละ เรากำลังใส่ความคิดอยู่พี่น้องครับเราสิคิดช้าแหน่จักหน่อยแต่ว่าเราคิดแล้วคือจบเลยนะครับ คันหมู่ไปบ่ไปไล่หนี <laughs> นั่นลูกพี่บอกควักไวๆเขาแล้วลูกพี่หนุ่ย มึงสิเข้านี่บ่ เอาละไปแล้วครับ สองจิตสองใจเลยเด้จอดว่ารถคันนี้มันรถอิหยังเนาะมันรถสังกะสีหรือรถอิหยังคันนี้มันว่ากูจอดรถแล้วมันสิไล่กูออกบ่น้องสิว่าได้คิดในใจเนาะคนขับก็ต้องคิดจังซั่นล่ะพี่น้องครับ ครับมันมีรถหกล้อสีน้ำเงินจอดอยู่ข้างในกับรถไถ อ้าว พี่หนุ่ยถอยให้แล้ว ตั้งหลักให้แล้วนะ เอาจั่งใด ถอยห่างไว้ คุยว่ามึงห่างๆรถพ่อใหญ่โก้ไว้เด้อว่าซั่นเหม็นควันว่าซั่น <laughs> เบิ่งมันสิห่างได้ส่ำใด ลงมาแล้วคุณครูเอ จั่งใดเราสิเข้าไสพี่น้อง ตอนนี้กำลังลังเลอยู่ครับป๋ารัฐเรา เอาไงดี โอ้อากาศร้อนแรงพี่น้อง30กว่าองศา30องศา บรรยากาศครับพี่น้องครับคิดว่าอ่านว่า ตรงนี้ต้องเป็นหลังเวทีแน่นอนล่ะครับ ก็เลยเอารถบัสเอาเข้าฮุดสุดเลยแหละสุดกำแพงครับ อำเภอเลยครับ เพื่อว่าให้บริเวณเพิ่นด้านหน้าเพิ่นได้กว้างที่สุดก็เบิ่งว่า ผู้เพิ่นจัดงานมาแล้วเพิ่นสิว่าจั่งใด ครับอัปเดตสถานการณ์ป๋าโก้สุริโยบันทาเอา ป๋าเรายังลังเลอยู่ครับยังใช้ความคิดอยู่ครับอาจสิใช้ความคิดโดนแหน่จักหน่อยครับ ว่าสิไปจั่งใดเอาเคลื่อนแล้วพี่น้องเคลื่อนแล้วเคลื่อนแล้ว เคลื่อนแล้ว เคลื่อนแล้ว เรานอนฝั่งขวาพี่น้องเรานอนฝั่งขวาครับ เรานอนฝั่งขวาแล้วก็เลี้ยวไปหันน่ะรถหกล้อก็อยู่หันน่ะกูสินอนจั่งใดล่ะคิดแล้วเด้บัดนี้เอา ใช้ความคิดแล้วพี่น้อง เอาจั่งใดอะสิบ่ทันได้เข้าบ่ให้รถหกล้อมาถอยหนีก่อนบ่หรือจั่งใด เอา สถานการณ์เริ่มตึงเครียดแล้วพี่น้อง เว้าหัวโน้ม่วนเด้อพี่น้องครับ พ่อใหญ่โก้ก็พากย์ไป บรรยายไปเขาเอาหยังมาให้ครูเอ เขาเอาหยังมาให้ครูเอ เย็นๆหวานๆ เย็นๆหวานๆหวานๆเย็นๆ FC มันเอา น้ำ หวานมาให้ พระเอกใหญ่เรายังบ่มั่นใจแหละครับลงมาจอบแล้วครับ ลงมาเบิ่งแล้วครับ ลงรถมาเบิ่งแล้วครับเพื่อความมั่นใจครับ ต้องพิถีพิถันแหน่จักหน่อยด้านจอดเพราะว่ามีศรีภรรยามานำล่ะตอนนี้พระเอกใหญ่เรา ยังบ่ทันได้ผลสรุป ยังไม่ได้ผลสรุปว่าจะจอดไหนอยู่ไหน ฟุกรถแห่ อ๋อ แม่กับพ่อฟุกรถแห่ นี่ครับ เข้าแล้วครับ เข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้ว แต่เลยมาครับ เอาเลยมาแล้วครับพี่น้อง สิเข้าหน้าในบอนบ่ หรือสิถอยเข้าแนวใด โอ้ ถอยครับ ถอย ถอยแล้ว ถอยก็อาจสิจ่งฮูให้รถหกล้อออกบ่ เอา ลองเบิ่งหรือสิชิดเลยครับ มันไปได้ไกลอยู่ทางหลังพุ้นครับ ด้านหลังไปได้ไกลเติบ นี่ครับ เอา ทางพี่เฮ็ดหยังบัดนี้ หดน้ำหยังบัดนี้ หดน้ำแอร์นะครับ เอา หดน้ำแอร์แล้วครับ นี่หดน้ำแอร์แล้วครับ แอร์แขวนครับ เพิ่นคือบ่หดยามนี่ เพิ่นคือบ่หดยามแล่นเนาะ มันจั่งสิได้ฉ่ำ <laughs> บ่หดยามสิดับเครื่องนี่บ่ เอา จัดไปครับ เอา หดเข้าไปก็สิได้ยินเสียงสายพานดังเงียบๆๆๆ แล้วเนาะ มันถืกน้ำครับ เอา จั่งใดป๋า อาจสิบ่เข้ามาบ่ อาจสิอยู่หั้นเลยบ่ หรือจั่งใด โอ้ ลาวสุดยอดจริงๆ ครับ ป๋ารัตน์เฮา แหม คลิปผมสิจบแล้วเด้นี่ ป๋ารัตน์เอาจั่งใดก็เอา <laughs> แหม ที่ว่าการอำเภอนาจะหลวยครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮามาฮอดแล้วครับ หมายถึงว่าอยู่เทิงรถบัส <laughs> เอ้า ขอบคุณทุกการติดตาม คือสิบ่ได้เบิ่งว่าลาวสิจอดไสดอกพี่น้องเอ้ย สรุปแล้วครับ มันสิจบก่อนแล้วครับ วิดีโอนี้ครับ แต่พระเอกเฮายังบ่ยอมจบอยู่ครับ ครับ เพิ่นน่าสิจอดอยู่จั่งซั้นล่ะครับ เพราะว่าอ่านว่ากูสิได้ถอย กูสิได้เคลื่อนอีกบ่ แล้วก็เลยจอดไว้หั่นล่ะครับพี่น้องครับ เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ป๋าโก้ สุริโย บ้านท่าครับ รถบัสเฮามาฮอดจอดถึงเบิดทุกท่านครับ สวัสดีครับ